ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ จากกรณีก่อนครับ ก็คือขับรถเหยียบตะปูครับเคลมได้ไหมครับ ก็เลยมีคนถามว่า แล้วแบบนี้ฮะถ้าเกิดว่ายางระเบิดขึ้นมาฮะจะเคลมได้หรือเปล่า ยางระเบิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเสื่อมสภาพระเบิดด้วยตัวของมันเอง หรือว่าฉีกขาดแบบนี้ครับประกันเขาจะไม่ให้ความคุ้มครองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับไปครับขับรถตกหลุมแล้วมันระเบิดขึ้นมาแบบนี้ครับเขาถือว่าเป็นอุบัติเหตุจะได้รับความคุ้มครองครับ โดยค่ายางอะครับเขาจะพิจารณาครับว่ายางของเราครับมีการใช้ มานานแค่ไหนครับ โดยทางสินไหมครับก็จะเป็นคนพิจารณาเอง เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราเปิดเคลมครับถ้าเกิดว่า เราครับไม่ได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเรารีบดำเนินการเองแบบนี้ฮะด้วยความตกใจของเราครับเก็บยางเก่าไว้ด้วยครับแล้วเก็บใบเสร็จทุกอย่างครับร้านค้าไว้ที่ไหนครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ครับทำเรื่องตั้งเบิกคืนมาให้กับเราครับ ถ้าสงสัยครับมีข้อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้นะครับหรือว่าเข้าไปในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ